โหวันนั้นนะมีความรู้สึกว่าอยากตายแล้วอะแบบต้องตายอะอยู่ไม่ได้แล้วอะพี่ก็ตกใจตั้งแต่3แอปแรกแล้วแต่ถามว่าทำไมเราไม่หยุดเพราะเราไม่รู้ไงเราส่งไปแล้วมันก็โอนเข้ามาอีกในประมาณ28วันเนี่ย4 อาทิตย์เนี่ย
มัน แสนกว่าแสนกว่า
ทำไมถึงแสนฟ้าพี่ก็ไม่รู้พี่ส่งตรงปุ๊บตรงปุ๊บลูกค้า VIP เอาเดี๋ยวมันมาทางไลน์เราไม่เอาหรอกมันก็เอาข้อมูลเงินมันเข้าอัตโนมัติอะ
อืม ครับ สวัสดีครับผมนะก็ ตอนนี้ยุทธได้มาถึงจังหวัดกาญแล้วนะครับผมนะก็จะมาหา พี่สาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่จอยนะครับ นะ วันนี้จะได้เอาประสบการณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะสิ่งที่พี่จอยเจอมาเนี่ยนะแล้วเขาแก้ปัญหายังไงในพวกสินเชื่อเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามยุทธด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเดินทางไปต่อเลยครับผม
โอ้พี่โดนมานี่เป็นปีนึงแล้วแหละ เกือบปีแหละ9 เดือน
พี่โดนตั้งแต่เดือนมีนานะ
23 24เฮ้ยก้อนนั้นน่ะนะประมาณกลางเดือนมีนา
กลางเดือนมีนา
20อะประมาณ20ฟ้ามีนานั่นแหละ
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นโทรหาผมก็เดือนมีนาหรือว่า
เฮ้ยเมษา
เมษา อ๋อเดือนเมษา
โทรเนี่ยโหวันนั้นนะมีความรู้สึกว่าอยากตายแล้วอะแบบต้องตายอะอยู่ไม่ได้แล้วอะเหมือนแบบ คนนั้นพูดคนนี้พูดนะ เราโอ้โหไม่ไหวอะ แล้วเรานึกนะถ้าเราโทรหา คนชื่อยุทธเนี่ยนะ เมื่อเรามาดูในเพจอะลูกก็เคยบอกเราเงี้ยว่า แม่ ลองไปดูเพจดิเขาว่ามันมีเพจอะไรนะ พวกหมวกกันน็อกอะไอเนี้ยขอไออะไรนะ
ครับ
เนี่ยแม่เข้าเพจเราก็ไม่ได้เข้าเราก็เลยว่าแอปเงินกู้ก็ไปเข้า
อืม ครับ
คุณอะไรนะยุทธอะไรนี่แหละ
Lifestyle by ยุทธตอนนั้นใน YouTube
แล้วก็ฟังฟังฟังแล้วก็ถ้าใครอะไรในใจพี่ก็จดเบอร์เลย พี่ก็จดเบอร์โอ้โหอะไรข้างล่าง61นี่ใช่ปะ
ครับ
นี่แหละจำพี่ก็เลยว่าโอ้โหพอโทรไป โทรเหมือนสายซ่องอะสายที่ซ่องอะถึงจะติด
ครับ
พอเสร็จแล้วนะ นั่งนึกนะแต่พ่อเจ้าแม่ถ้าแบบ ช่วยลูกรอดได้นะ เหมือนแบบถ้าช่วยเรารอดได้เงี้ย เนี่ยแสดงว่าเราอยู่แหละ
รอดแล้วถ้างั้นรอดแล้ว
รอด
รับโทรศัพท์พอดี
โอ้โหร้องอะร้องไห้ร้องแบบพี่โดนแบบเนี้ยพี่ทำยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่วันนั้นพี่ไปแจ้งความแล้วนะ
ครับ
พี่ไปโรงพักแล้วนะ
แต่ก่อนแจ้งนี่จ่ายค่าขยายเวลาไป
เหมือน ใช่
กี่บาท
11,000นี่แหละ
ก็ยังโดนจ่ายไปก่อนก็ยัง
10 แอปอะ10แอปอะแล้วยังอยู่อีกโอ้โหยังอยู่อีกประมาณ
ไอ้ที่โดน
40แอปอะไม่รู้ดิฮะ
ที่โดนเริ่มต้น เขาไปโดนได้ยังไง
ที่เข้าไปเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ต้องการใช้ตังค์แค่10,000เนี่ยพี่ต้องการใช้ตังค์แค่นั้นแหละ พี่ก็กดเข้าไปมันมีลิงก์มาห้าเราเป็นของออมสินแล้วพี่ก็เป็นลูกค้าออมสินไง ใช่ป่ะเราก็กดไปอย่างเงี้ยว่า เมื่อเราอยากจะกู้ต่อเงี้ยเพราะเราเป็นลูกค้าออมสินไงไอ้อะไรนะสมัยก่อนที่ว่าโควิดเขาให้เรากู้นะ
ใช่ครับ
เราก็นึกว่ามันคงจะมีอะไรมากู้ต่อหรืออะไรเงี้ยก็กดเข้าไปแค่นั้นแล้วมันก็ให้ทำยอมรับ ไอ้นี่ยอมรับข้อมูลคุณยอมรับเราก็ยอมรับดิ เราก็ไม่รู้อะไม่รู้จริงๆอะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนแบบโง่นะพี่จอยเนี่ย
แล้วมัน
ก็คนรู้นะ
ไอ้ที่มันเข้ามานี่แอปอะไร ที่บอกกระเป๋า
กระเป๋า
และข้างในมันเยอะเลย
โอ้โหยิบย่อยแบบโอ้โหเยอะอะ เนี่ยที่พี่ปิดไปนี้ก็โอ้โหมันเยอะอะ แล้ว มันมีแบบนี้ด้วยนะพี่อะว่าพี่ก็อายคนนะเนาะเหมือนเราอยู่แบบนี้อะเราก็อายเหมือนมันว่าอะไรนะ
ครับ
มันว่า เหมือนแบบจะประจานเราเอารูปเรารูปใครก็ไม่รู้อะ
ครับ ตัดต่อ
ตัดต่อหุ้ยเราก็ตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ย
ครับ
มันเป็นบีบให้เราอะ แล้วเนี่ยพอต้องวันสามวันเดี๋ยวโทรมาอีกแล้วงานการเราไม่ต้องได้ทำอะเนี่ยรอดมาได้แบบ พี่ยังนึกในใจนะมันเนี่ยทุกวันเนี่ยบางทีมันให้เราเข้าไปในแอปอะไรนะเราไม่ต้องเข้าไปหรอกไอ้ลิงก์เนี่ย
ครับ
มิจฉาชีพ จริง ที่กดลิงก์เนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละ
จำได้เปล่าครับพี่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยที่เราแบบเสียเงินเนี่ย เท่าไหร่
โอ้โห พี่รู้พี่ก็80,000อะแน่ๆละ20,000ฟ้า20,000ฟ้า20,000ฟ้าเนี่ย29,000วันนั้นนะ29,000เลยอะลูกต้องแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะหาตรงไหนแล้วอะก้อนสุดท้าย ถ้าว่าแม่เป็นหนี้อีกเราก็ไม่รู้ไงว่าหนี้อะไรอะเราไม่รู้เราจะบอกลูกยังไงอะลูกก็ให้มาประมาณ80,000กว่า แล้วพี่จอยนะ
เฉพาะที่ขอลูก80,000 กว่า
ใช่หมายถึงว่าลูกก็ไม่มีหรอกไปเอาตรงนั้นไปจำนำไอ้นู่นจำนำสร้อยจำนำเนี่ยช่วยแม่เป็นหนี้อะไรอะ
ครับ
เราก็ไม่บอกลูกไม่ถูกเสร็จแล้ว พี่ก็ยืมเพื่อนที่ทำงาน10,000ก็ แล้วก็ตังค์เราของเราอีกอะตังค์ที่เราถามว่าเงินเนี่ยเราได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยเหมือนเราประมาณว่า ใช้ไปประมาณ 4,000 อะ มันใช้ไปประมาณ 4,000 4,000 แค่นั้นอะ เราไม่รู้ว่าเป็นหนี้อะไรแบบ เยอะอะ เราต้อง
ตอนนั้นยอดรวมกี่บาทถึงแสน
ของพี่จอยเหรอ
ครับ
พี่ว่าเป็นแสน
รวมของลูกที่ก็คือรวมหมดอะที่เราจ่ายเป็นแสน
นั่นแหละรวมอะเป็นแสน แสนต้นๆน่ะแต่ไม่รู้แสนเท่าไหร่โดนไอ้ไฟลั่งเนี่ย10,000 กว่าด้วยไอ้ขยายเวลาเนี้ย
ขาย
แล้วขยายเวลาวันนั้นนะคือแบบธรรมดาเนี่ยมันจะโทรมาเราก็จะนัดมันบ่าย 3มันไม่ให้บ่าย 3หรอกมันจะให้เราโอนประมาณ10 โมง
ครับ
9 โมง 10 โมงเราบอกไม่ได้หรอกต้องบ่าย 3พี่ก็ข้อแบบอะไรไอ้คนไหนพูดดีก็ดีแต่ไอ้ที่โวยวายมันก็น้อยบางทีมาโทรมานะไอ้ข้างๆก็เสียงด่ากันเนอะ พี่ก็ตกใจตั้งแต่3แอปแรกแล้วแต่ถามว่าทำไมเราไม่หยุดเพราะเราไม่รู้ไงเราส่งไปแล้วมันก็โอนเข้ามาอีก
มัน
แล้วมันมีด้วยนะที่แบบว่า เราไม่ได้กู้หรอกแต่มันมีข้อมูลเราอะ
ครับ
มันก็ให้เรากู้มันเงินเข้าอัตโนมัติ
คือของพี่จอยเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแส
ไม่ถึงหรอก
นกว่า
มันเป็นเดือนหรือโอ้โหจำไม่ได้อะ
เร็วมากเลยนะ
มันเป็น 10 แอปอะ
คือรัวแบบ รัวมากเลยนะ
เหมือนว่า มันก็ประมาณ3 อาทิตย์3 อาทิตย์กี่วันล่ะ7 7 2 4 7 3 21 7 4 28เนี่ยประมาณ28
21 ครับ
วันเนี่ย4 อาทิตย์เนี่ย
แสนกว่าแสนกว่า
ทำไมถึงแสนฟ้าพี่ก็ไม่รู้พี่ส่งตรงปุ๊บตรงปุ๊บลูกค้า VIP เอาเดี๋ยวมันมาทางไลน์เราไม่เอาหรอกมันก็เอาข้อมูลเงินมันเข้าอัตโนมัติอะ
อืม ครับ
แล้วถ้าว่าเงินเข้านะอย่างกับ4,500เนี่ย เออไม่ใช่4,500 2,800
อืม ครับ
3,000เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราต้องจ่ายยอด5,000
แล้วพอตันปุ๊บ
อะ
ยังไงล่ะทีนี้ ชีวิต
ขยายเวลาแล้วเราก็มาคุยลูกก็เหมือนแบบแม่โดนอะไรอ่ะเราก็ไปแจ้งความแล้วเราก็ปิดเลย
ครับ
ล้างข้อมูลปิด
อืม
แล้วเราก็ต้องมานั่งทำใจกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยญาติพี่น้องที่มันโทรไปวุ่นวายเนี่ยเรากลัวตรงเนี้ย
ครับ
ไลน์ที่มันส่งไปแบบ ละภาพลามกอะแต่ลูกชายบอกแม่แม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันไม่ใช่รูปมันไม่ใช่แม่อะ
อืม ครับ
เออเราก็คิดข้อนั้นอะ แต่จริงๆแล้วคนแถว มันก็มีมันก็โดนแต่เข้าฉลาดไง
อืม
เขาโดนทราบแอปเขาก็ไม่ส่งแหละแต่พี่จอยอะ ยังส่งอะ
เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้
เออ ยังส่งอะ ถ้ามาเสียดายตังค์มาเสียดายแต่เราก็คิดในทางที่ถูกอะว่าเออเพื่อเราฟาดเคราะห์มันเคราะห์หนัก
อืม เพราะหนัก
เคราะห์หนักมากอะ แล้วถามว่าและไอ้พวกกันเนี้ยมันทำไมมันไม่ปิดกันนะ
ใช่ครับ
มันต้องเป็นแบบกระทรวงแบบ ที่ช่วยอะมันมีแต่คนจนอะ
เข้าใจครับผมก็พูดไปหลายๆคลิปแล้วครับ
เออ แต่เราอะ
ว่าทำไมถึง
เนี่ยขนาด มันเข้ามาในลิงก์เนี่ยบางทีเราดูเราก็เหมือนว่างดีเราก็เข้าไปอย่าเข้าไปกู้เลยพวกแก๊งมิจฉาชีพมันยิงอะไรมาในโทรศัพท์เราเนี่ย
ครับ
เมื่อเราไม่เจอเพื่อนละเจอแต่ไอ้พวกมันเนี่ย
อืม ครับ
ถึงเราลบทั้งวันมันก็เข้ามาทั้งวันแหละไอ้ลบมันแบบไม่สนใจบล็อกมั่งมันบล็อกไม่ได้ด้วยนะไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนแบบ
อืม
มันไม่สนใจ มันแบบมันก้องคล้องโอ้โหมันเลยไม่ดูอ่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาได้แล้ว
โอ้โหผ่านถามว่า
เกือบปีแล้ว 8-9เดือนแล้วเป็นยังไง
เออก็ปี ทำใจนะบางทีเราก็อยากไอ้ที่เราจะเหมือนเรามาปรึกษาเรามาคุยกันเนี่ยบางทีเรายากว่าคนไหนที่โทรนะมาเจอเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โทรมาเลยโทรมาห้าพี่นะให้เบอร์โทรไปเลย
อืม
บางทีนะคนลงเฟซเนี่ยนะ ว่าโดนเหมือนแบบไอ้มิจฉาชีพพี่โทรไปเลยนะ
ครับ
เพื่อนในเฟซเนี่ยโทรไปเลยว่า โดนแบบนี้ใช่ไหม
อืม
โดนอย่างนั้นใช่เปล่าทำใจไม่ต้องไปซีเรียสเครียดละพี่โดนมาเยอะเราติดตรงที่ว่าเรากู้เข้าจริงๆคนนะมันต้องถามอ่ะทำไมอ่ะก็กูไม่รู้กูรู้กูจะกู้ไหม
ใช่ครับ อืม ใช่ ก็คนทั่วประเทศก็อย่างนี้แหละครับเขาไม่รู้ไงแล้วก็มันหลอกเรื่องเวลาชำระไม่งั้นมันก็ชำระกันได้หมด
ถูกไหม อ่า ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยเราบอกเลยไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนอกจากตัวเราเองเราต้องปิดเราต้องเหมือนแบบรับสภาพ
อืม
คนไหนอ่ะเนี่ยมันก็ดูคนไหนที่ว่า เห็นใจเราจริงมันก็จะเข้าใจไงแต่ว่าเราจะต้องมานั่งอธิบายเป็นร้อยคนเนี่ยไม่ต้องไปอธิบายแล้ว
ครับ
มันโดนนะเนี่ยทุกวันเนี้ยพี่จอยนะถามมาอายไหมไม่อายหรอกแต่แรกๆก็อายมากอะ เรายังนึกในใจคนเขาไม่รู้หรอก
ครับ
แต่เราอะ เราทำให้คนเขาสงสัยกันเองอะ
อืม
ทั้งที่แบบแต่เราไปโดนตัวนั้นเป็นแสนเราจะมามีเราจะน่าชื่นเราจะมาน่าชื่นอกเราแบบเขาเรียกว่าอะไรสดใสโอ้
สดใสทุกวันไม่ได้
เราน่าชื่นอกตมโอ้โหเสียดายตังค์ตังก็ไม่ใช่ของเรา
อืม ครับ
เราอะถ้าเราไปเอากับคนอื่นเรายิ่งทุกข์นี่ลูกเราก็ทุกข์ยิ่งร้อยเท่าพันเท่าลูกก็เดือดร้อนอะ
เรา ใช่ครับ ณตอนนั้นน่ะเนาะ พูดถึงตอนนี้ก็ โอเคแล้ว
ผ่านมาด้วยดี
ทำงานวันต่อวันเนาะ
ขอบคุ ณน้องด้วยแบบเหมือนโอ้โหเป็นคนแรกเป็นแบบ
ครับ
จะพูดยังไงอะขนาดคนในครอบครัวเรายังไม่รู้เลย
ครับ
แต่ว่าคุณยุทธเนี่ยไม่ถึงแบบว่าโอ้พี่จอยไม่ต้องคำแรกที่แบบพี่เป็นไงโอ้โหพี่ร้องอะ
อืม
จริง
น่าจะเดือนมีนาเมษานะครับที่ได้คุย
ใช่ เนี่ยพี่โดนตัวเนี้ยพี่เป็นโอ้โหพี่ตั้งสติก่อนพี่ไม่ต้องพี่ค่อยๆโอ้โห
อืม อืม
คุยกันประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันแหละ
ก็ พี่โทรมาร้องแล้วอ่ะร้องก่อนแล้ว
พี่โดนแบบเนี้ยพี่ทำไงพี่ไม่ไหวแล้วอะพี่แบบ
อืม
พี่ทุกข์ใจมากจะช่วยพี่ยังไงอะ
อืม
พี่ขอบคุณ
ครับ
ทุกวันเนี่ยพี่ก็บอกลูกนะบอกเพื่อนเนี่ยเข้าไปในแอปเนี่ย
ครับ ครับครับ
ถ้าถามว่าเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนพี่เหมือนน้องอะเหมือนแบบ
อืม วันนี้ตัวนี้ก็ได้มาเจอ
ดีใจอะเหมือน
อืม
เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนแบบเป็นคนที่แบบ เหมือนแบบ
ครับ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแต่ตอบแทนคือคนเราอะคุยกันเนี่ยเรารู้แหละเราหมายถึงว่าเนี่ยพี่ก็อยากจะเป็นแบ
อืม ครับ
บคุณยุทธเนี่ยหมายถึงว่าคนน่ะมันโดนมันจะได้แบบโอ้โห มันโดนเยอะอะ
อืม ครับ
ส่วนมากแม่ค้าอะไรเงี้ย
แม่ค้าทั้งนั้นที่แถวบ้านพี่โดนกันเยอะครับ
ไม่ใช่แม่ค้าหรอกบางทีก็ทำงานดีๆ
อ๋อทำงาน
บางทีก็เป็น อะไรเนี่ย
อืม
เหมือนคนมีหน้ามีตาส่วนมากก็โดนอะ แต่เพื่อนนะบอกคนส่วนมากเขาโดนอะเขาก็จะไปแจ้งความแล้วเขาก็จะมาลงหน้าเพจไอ้หน้าเฟซตัวเองอะว่าโดนมิตแก๊งมิจฉาชีพอะไรเงี้ยโอนเงินโอนอะไรลอกเงี้ย
อืม อืมดีแล้วที่พี่จอยผ่านมาได้ตั้ง8-9 เดือนแล้วนี่สบายหมดแล้ว
โอ้โห
ครอบครัวลูกหลานเพื่อนฝูง
ใช่เหมือนเดิม
โอเคหมดแล้ว
เหมือนเดิม
ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
แต่เราก็ ไม่สั้นห้าแล้วอะไม่เอาแบบ
พอแล้ว
มันไม่ใช่ไม่อะไรแต่พี่จอย
ไม่อยากจะยุ่งแล้ว
บางคนชอบเล่นเฟซเล่น TikTok เล่นมันชอบอะ
ครับครับ อืม
เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนเย็นที่เราจะไปสร้างสรรค์ได้เราก็ไม่มีเวลาจะไปเราต้องทำงาน
อืม อืมเดี๋ยวให้
ดีอะเราดีอย่างเราไม่ได้ออกไปเจอผู้เจอคนเราทำงานอยู่กับบ้าน
อ๋อเราทำงานอยู่ในบ้านครับ
ตายนี่ถ้าเกิดเราไปทำงานบริษัทนี่ทำไงนะ
โหสิ่งแวดล้อมอ่ะหนักอะครับ
เออ
หลายๆอย่างหนักเลย
เออ
ไม่รู้เราจะต้องพูดคุยอะไรกับเขา
บางทีสัมภาษณ์ใครเนี่ยเรายังนึกในใจโอ้โหคนนั้นทำงานที่นี่ทำงานที่นั่นนะ
อืมครับ
แล้วเพื่อนนะคนเราอะเป็นมนุษย์ด้วยกันนะมันต้องให้แบบ มันก็แปลกอ่ะมันแบบทำไมอะไรถ้ากูรู้กูจะไปไหมแล้วคิดในใจกูจะทำไหมอ่ะ
อืม ถูกต้อง ครับเดี๋ยวฝากให้พี่จอยให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคนที่โดนอยู่นะครับ
คนที่โดนอยู่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ย เรา จะทำไงอ่ะจะพูดยังไงอ่ะไม่ถึงว่า อยากให้ผ่านไปอ่ะไม่ต้องคิดอ่ะคิดว่าเราต้องสู้กับจิตใจเราอ่ะว่าเรายอมรับได้ไหมเราไม่ต้องไปอายใครหรอก
ครับ อืม
ไม่ต้องอายอันดับแรกอ่ะเราอย่าไปอายแล้วเราก็ต้องแบบ คิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำถ้าเราคนมีครอบครัวทำอะไรให้ลูกให้คือคนในครอบครัวต้องให้กำลังใจกันไง ใช่ปะถ้าคนในครอบครัวแบบอะไรเงี้ย
อืม
พี่ว่าพี่ก็อยากจะ อธิบายอ่ะ
อืม
พูดถึงว่าใครโทรมานะพี่บางทีนะพี่ก็อยากจะบอกเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยพูด
ครับ
คือเราพลาดแล้วไงแต่ไอคนที่ยังไม่พลาดอ่ะพี่เนี่ยนี่แหละอย่างนั้นน้องยุทธบอกว่าพี่จอยทำต้องผ่านแต่ว่ามันจะผ่านอ่ะ
อืม เหนื่อยนะ ใช้เวลาต้องใช้เวลา
ใช้เวลามันต้องใช้เวลาแต่ถ้ามาผ่านไปแล้วก็
อืม ครับ
เหมือนวันเนี้ยเอ้ยรอดแล้ว พี่อะแค่7 วัน
ครับ
พี่ข้อเลย10 วัน
ครับ
รอดแล้ว หลับนอนคือไม่รับรู้อะไรปิดโทรศัพท์ไม่ต้องรับรู้ข่าวสารอ่ะเนี่ยคนที่ว่าโดนอ่ะ
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ไม่ต้องรับรู้ข่าวสารนอน
อืม
เย็นมาทำกับข้าวกินเช้าไปทำงานไม่ต้องพูดกับใครเลยก็ยิ่งดี10 วันเนี่ยเราจะต้องนึกว่ากูจะทำยังไงไม่ต้องคิดหรอก
ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ตามเราหรอกแต่ไม่ถึงว่าเราจะต้อง เหมือนอะไรถือศีลอ่ะ
เราโดนข่มขู่แล้วกลัวไงอืม
เหมือนเราต้องนั่งวิปัสสนาจิตใจเราให้ คือจิตใจเราต้องเข้มแข็งอ่ะอันดับแรกเลย
อืม
ไม่ต้องไปฟังใคร
ครับ
เราต้องสู้กับใจเราเองนะกูแบบเราต้องเป็นอย่างนี้นะเราจะต้อง ต้องผ่านไปให้ได้อ่ะ
อืมตอนนี้ก็พี่จอยก็ผ่าน ได้แล้วนะครับนะก็เหลือแต่พี่ๆน้องๆเราเนี่ยแหละทั่วประเทศอะว่าจะเอายังไงดีนะก็อยู่ที่สภาพจิตใจของตัวเราเองด้วยอย่างพี่จอยก็ผ่านมาได้ก็จิตใจของแกเองด้วย
ใช่ใช่ ใช่
แกไม่ไหวแกก็พักแกก็นิ่ง
หลับ
แกพักเลยอะนะฮะ
แต่เราอะแต่พี่ดีอย่างพี่อยู่บ้านไง
อืม ครับ อ๋อได้อยู่บ้านคือทำงานอยู่ที่บ้านนะครับก็
ใช่ใช่
สำหรับคนอื่นนะครับที่ การทำงานเนี่ยจะต้องเจอกับ เพื่อนฝูงเยอะแยะ คือเจอมากหน้าหลายตานะครับแต่ก็ยุทธก็อยากจะฝากบอกนะครับนะไอ้ของพวกเนี้ยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพื่อนฝูงอะไรเนี้ยนะครับเจอกันทุกๆที่แหละครับ นะ พวกคำปากคำคนอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวก็ลืมนะเราเอาชีวิตตัวเราก่อนแล้วก็ครอบครัวอันนี้สำคัญที่สุดเนาะวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่จอยมากๆนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ให้ยุทธมาเนาะ
เออ
มาพบก็
พี่ก็อยากเจอ
นัดหลายรอบนะครับเป็นเดือนๆนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่กาญจนบุรีตอนนี้อากาศดีมากนะฮะต้องฝากบอกไว้ด้วยก็เดี๋ยวผมมี
ก็เช้า
กระเช้านะครับ
อือหือ
ปีใหม่
ยังจะซื้อยังจะแบบ
นะครับ ครับ
ขอบคุณมาก
เอามาฝาก นานๆเจอกันที
อืม
ไม่ใช่นานๆเจอกันทีเจอกันครั้งแรก
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
โอเค ก็เป็นเรื่องราว ประสบการณ์นะครับของพี่จอยที่จะมาแชร์
ขอให้
วันนี้เนาะ
ขอให้ทุกคนแบบผ่านไปได้อะไรเงี้ยมันแบบ ให้ผ่านไปได้อะถ้าผ่านได้ก็จะมีชีวิตที่แบบดีเหมือนเกิดใหม่อะเอาง่ายๆ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณยุทธด้วยแบบเหมือนแบบ
ครับขอบคุณครับ
ที่แบบว่าให้พี่แบบมีทุกวันนี้ไง
ครับ
นี่เอาตรงๆเลยอะเหมือนเราฟังคนที่โดนอะฟังทุกวันแล้วจะเข้าใจแล้วจะซึมซับแล้วเราจะมีกำลังใจ
ครับ ครับ
ฝากแค่เนี้ยฝากให้ฟังอะฝาก
ครับ
ให้ติดตามเพจเนี้ยหมายถึงว่า พี่โดนอะพี่ตามทุกวันตามทุกอย่างไปย้อนดูคือเราไม่จำเป็นต้องไป
ได้ครับ
คือไงอะคนอื่นเขาไม่มีเขาไม่เจอแบบนี้ไงถ้าเราเจอแล้วเราฟังเนี้ยมันผ่านไปได้เชื่อดิ
ครับ ครับ ครับยังไงก็ ฝากทุกๆคนนะครับนะฝากติดตามเพจนะติดตามทาง YouTube นะครับ
ใช่
หรือเข้าไปชมย้อนหลังก็ได้ครับถ้าเราโดนแอปไหนตัวไหนเราก็สามารถพิมพ์นะครับเข้า YouTube เข้าเพจก็ได้เดี๋ยวมันก็จะโผล่มาเองนะครับวันนี้ก็นะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้ขอบคุณพี่จอยมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนผ่านไปได้นะคะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับ